เฮ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการสามัญชนแคสเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Resident Evil 4 นะครับ เก็บเขากัน นี่กล่อง มีใบอะไรดูสิ จดหมายจากเอด้านะครับ ผมไม่อ่านกัน โอเค part ที่ 13แล้วนะครับ ไม่ได้ต่อกันนานเลย ดูของดิ โอ้โห ของแต่ละ โอ้ แต่ละอย่าง โอ้โห แต่ละอย่าง พ่อค้า
Welcome. Got some rare. What are you selling?
ไม่เล่นนานในเกมนี้ ขาย
Huh?
บัวและอากินาย
<laughs> Thank you.
หายจนหน้ากากไม่เจอช่างมัน
Is that all straight? Is that?
ขายไป
<laughs> Thank you.
นี่ก็เทปไม่เอาโอเค
What are you buying?
60,000 แล้วอัพแพงกันแล้วกัน โอ้โห
Is that all strength?
ระเบิดตูด
<laughs> What are you buying?
ดูมันเล่นดูมันทำดูมันทำได้ โอ้โห โอ้โห แจงมัน โอเคนี่แหละ
Come back anytime.
เอ้ยเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเพื่อน
What are you buying?
กดส เปซหมด
Is that all?
ไม่ใช่มันอยู่ไม่ได้ครับ
<laughs>
เพราะว่าพานี่ผมเล่นกากจริง
That.
โอเค แล้วก็เอายามาผสมแค่นั้นแหละ แค่นี้ก็เสร็จ <laughs> ไม่ได้ยากอย่างที่คิด โอ้ดวงประสาทแดกอะไรสักอย่าง หรือว่าจะไปที่อะไรสักอย่างสวัสดีเพื่อนไม่ได้เจอกันนานเลยเพื่อนเอ๋ย โอ้โหแบบจะโหดไป ไม่เจอโหดอะไรขนาดนั้น อย่าดูว่าปืนเราแรงขึ้นวะ
¡Un forastero!
มา หน้าไหนก็มา เป็นไงโอ้พลับโอ้ปกติ อยากให้ชีวิต มาพ่นมาพ่นไฟมา ต้องอย่างนี้
Te voy a hacer picadillo.
ไม่เอากระสุนก็จะหมดนะมือสองงัด มีตรงนี้วิ่ง โอเคมาไกลๆหน่อยมาทีละตัวนะทีละตัวมา มันจะเงาะอะไรขนาดนั้นไอ้บัตรตบ แม่ง นี่ เอาเลยมันจริงขนาดนั้นปืนสั้นนี่ขนาดปืนสั้นเนี่ย คิดถูกที่เอาปืนสั้นตลอดนะ กินหัวเลยวะเยสสะสมแดกไปเลย โอเคก่อนได้เล่นเกมนี้มานาน อะไรโอ้ระเบิดแฟลช มีอะไรไหมเนี่ย นี่อะไรวะ ต่างตั้ง1,100เนี่ยเย้ เนี่ยอ่านคืออะไรสักอย่างไม่รู้ โอ้ทางลง โอเค เราไปทางล่างกัน แต่ว่าเราตัดสินใจถูกที่ซื้อปืนยิงคริติคอลมานะครับ อะไรเนี่ยแพทซิล่าเหรอ ไม่รู้เราคืออะไรแต่ช่างมันเถอะ เหมือนจะเป็นถ้ำอะไรสักอย่าง โอ้โหแม่งอยู่เป็นโรงงานเลยสัส เฮ้ยเรื่อยไม่เอานะ ไม่เอานะ อย่าเรื่อยนะ ไรเฟิล โอ้ยเพิ่มมีสิทธิ์นาด้า โอเคงั้นเอา TNT ปะ
¡Un forastero!
เอาไปเนี่ยไป ปืนสั้นธรรมดามา โอ้ชิบหาย โอ้โห บ้าเด้ เดี๋ยวไปสู้วัวแล้วก็ไปที่เดิมนะ
Te voy a hacer picadillo.
เรืออยู่ทางโน้นใช่ปะ แล้ว กัดทุกที่นะ โอ้ยหลบนะ
Te voy a hacer picadillo.
อ๋อมันจะพูดทำไม เดี๋ยว เอาละ โอ้ ไม่ทัน ลงของเลยเถอะ นี่นะโอ้โห โอ้ สวยจะมีอะไร โอ้โห โอ้โหตายใครจะไปยิงโม้
Te voy a hacer.
งั้นเอาไปเนี่ย เจ้า อย่างนาน เลยอย่าไปเลย ไปดิ ได้ใช้วิธีเดียวกับพาและ ใช้วิธีเดียวที่เราเจอครั้งแรกกันแล้วกันนะ ระเบิด
¡Cógedlo!
ไม่ อุ้ยรอด ตก โอ้กระสุนหมด โอ้ กระสุนหมด หลังท้าย โอ้ หายเลย ยิงได้ก็จริงแต่ไม่มีกระสุนแค่นั้นนะโอ้โห ไม่เราใช้ยิงอ่อนก็แล้วกันนะ โอ้ยกระสุนไม่มี
¡Un forastero!
แต่กูไม่มีกระสุนนะจะทำยังไงอะ แบบนี้
Detrás de
แบบนี้กัน โอ้โห กัน ได้เอาก็ได้มาเพื่อน งั้นเรา เลยกัน แจ้งเกิดเลยพี่น้องมา เอาอย่างนี้เอาไงโอเคงั้นสไลด์เมาส์ก่อนนะครับ แล้วก็
Detrás de ti, imbécil.
ใส่ยาก่อนนะครับ พอดู
¡Detrás de ti, imbécil!
โอ้ ขาดแค่กระสุนมากเลยถ้ากระสุนได้ก็ดีหรอกโอ้ ทีโหลด เฮ้ยผ่าน มันจะยากนิดนึงนะไม่นิดนึงเอามากเลยแหละ ประตูนี้มั้ง ไปด้วย เอ๊ะ ว่าแต่ว่าข้างบนนี้มันมีอะไรวะ เฮ้ย โอเคขาแค่เคิร์ฟเขียวนะครับ สงสัยจังว่าข้างบนนี้อีที่อีเลื่อยมันข้างบนเนี่ยมันมีอะไรบ้างวะ มีคือดูดิ มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็เป็นได้ เราเมื่อเก็บกุญแจไปแล้วไม่มีไอเทมเลยเหรอให้ตาย โอเคช่างมันเถอะ โอ้ยเกือบตายกระสุนรอแลไม่เล่นๆนะนานนะ ข้างไหน ภายนี้นะมั้งมีของด้วย ไม่มี เปิดไม่โดนโอ้โหให้ตาย โอเค เบรดูอย่าหาที่ขายของมากเลยตอนนี้พ่อค้ามารอที่กูอยากให้มานี่ไหม เฮ้ย เอา ไปทางไหนเนี่ย ปื๊บปื๊บปื๊บมานี่ โอเคงั้นแสดงว่าเรามาทางถูก โอเคงั้นไปต่อ อ๋อฟักมาทางผิด อ๋อเชียด ผิดทาง โอ้ไม่ตรงไปทางนี้โอเคมาผิดทางครับ โอเคก็มาผิดทางขออภัยขอโทษที โอเคมันต้องประตูโน้น ตายเหอะ แต่ขึ้นประตูผิดสุดได้ เฮ้ย เอ้ย ก็พานี่อย่าฆ่าอะไรกับผมมาก นะพานี้ผมเล่นไม่เก่ง เฮ้ยตาย ตกโหตัง1,000ไม่มีอะไรมันมีอะไรบ้างไม่มีอะไรบ้าง ดูกูทรมาน เหรอ แม่ง ตัดผมปรสิต เอ็งซวยเอ๋ย ไป ไม่เลิก โอเคทีมพีเททีมพีไปก่อนกันตอนนี้ โอ้ยตาย รีโหลด122พอดี มีของอ่ะ ดู แห่งกันเยีย เข้าประตูไปถึงจะวนกลับผิดสักรอบนึงก็เถอะนะ โอเคไปต่อ โอ้เอ้ย อ๋อให้มันลดล่างแค่โอเค อ้าว เอาจะเป็นยังไงเอาตรงนี้ นี่เราทางนี้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ ลองกูนะ เอาไป โดนแรก เพื่อน คือเราคนอื่นเราไม่เราแยกผิดกฎหมายหรือเปล่า หน้าได้ปะ มา ไป เหรอ เพื่อน แป๊บ โอ้กระสุนตอนนั้นยังเหลือแร่นิดนึงนะเพื่อนนะ เอา ไหลไหล ปุ๊บ พองตายเหอะตัวไอ้เรื่อยมา คิดได้ไงวะเนี่ยไอ้ ตอนนี้เนี่ยลูกซองครับ งัด รีโหลด เยี่ยม ครับ ลูกซองเดียวแล้ว โอเค มา ร้อย ยังอย่างที่คิด มาได้จะคิดเลย เนี่ยเอาแยะแยะแยะ ลูก มันมาไง ให้ตายดิ เป็นพระให้เราเลยไม่เก่งสุดๆใน Resident Evil เลย ไม่ได้หลักฐานซะด้วยไอ้นี่ผมไว้ดีกว่า โอ้ EMP ว่ะ เนาะ รวบเต็ม
Imbécil! ¡Os voy a romper a pedazos!
โอ้ตาย เอ้ยตาย เป็นอย่างนี้ นี่เป็นไง เดินไม่ได้เฮ้ย เกือบไป โอ้ย ดีแล้วเพิ่งยาก่อนโอ้โห จุกครับคราวนี้มีจุก มีสีลุมวย นี่มัน หาไม่ได้ เอาเปิดไปหาน้ำสินะ โอ้ยจุก วันนี้คำเดียวคือตอนนี้กูจุก โอ้ยไม่น่ากดพลาดเลยจริงๆ แล้วปุ่มมันจะไม่เหมือนกับผ้าหกเลยเซคนละอย่างกันเลยอะกดพลาด ไปทางไหน โอเค อ๋อ ต้องเรียกกลับไปอ่ะ นั่นไง หายไปแบบ ยังคายกูเนี่ย หมดแล้วแหละ ชีวิตมันโดนทำลายโอ้โห กันเองกันมาตอนนี้ โอ้ยตายแล้วกูจะสู้ใครได้เลยแค่ตีนึงไงตกทีก็ไปหา ไปทำ ใส่อะไร ตามผ่าน โอเคจบกันไปเจอกันใหม่พาร์ทหน้าสวัสดีครับผม